เรียกว่าเตะโอ้เรียบร้อยครับโอ้โหก้นจำเบ้าคารวะฮ่องเต้ครับสวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำลายในเทปนี้ครับจะพาไปชม2ท่าไม้ตายมวยเขมรครับที่ฝรั่งหัวใจกุนขแมร์ศึกษาเตรียมเอามาปราบมวยไทย ติดตามรับชมครับท่าโบราณนับพันปีแบบนี้ใช้กับมวยไทยได้ผลหรือไม่ และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ บอกนะครับว่าในคลิปนี้ครับมี2เทปนะครับเรียกว่าชมกันเต็มอิ่มเลยนะครับเริ่มกันที่คลิปแรกเทปแรกก่อนนะครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นวันที่ 20 ตุลาคมปี 2024 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2567 ครับที่ประเทศกัมพูชาครับ นักชกไทยของเรานะครับนั่นคือเด่นนาโพสอธัญลักษณ์เจอกับมาลีอาลีนักชกชาวอุซเบกิสถานวันนี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ อย่างที่บอกครับย้ำอีกทีครับว่า ในคลิปนี้นะครับในเทปนี้นะครับมี2คลิปนะมี2คู่นะ ดูคู่แรกก่อน จะได้เต็มอิ่มจะได้เต็มอิ่มจะได้แบบสาแก่ใจ น้ำเงินนะครับนักชกไทยของเราครับเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ครับ26 ปีสูง173 เซนติเมตรนะครับ ในขณะที่คู่ต่อสู้ครับมาลีอาลีครับนักชกชาวอุซเบกิสถานอายุ25 ปีสูง170 เซนติเมตรครับ ก็บอกครับว่ามาลีอาลีนี่แม่บางไฟนะเป็นอิหร่านนะ บางไฟก็เป็นอุซเบกิสถานครับแล้วแต่คนจัดอยากให้เป็นนะ เพราะฉะนั้นอย่าไม่ต้องสับสนนะ <laughs> แล้วแต่วันไหน ทางคนจัดเขมรครับอยากให้เป็นอะไรก็เป็นตามนั้นแหละครับแต่นักชกไทยก็เป็นนักชกไทยนะครับ และนี่เช่นเคยครับ เป็นไงเป็นยังไงใช้ได้ไหม ยกแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ เดนนาโพสอธัญลักษณ์ครับน้ำเงิน26 ปีอายุนะครับสูง173 เซนติเมตรครับ มาลีอาลีนักชกชาวอุซเบกิสถาน25 ปีสูง170 เซนติเมตรครับย้ำให้ฟังอีกทีครับ นักชกไทยแม่แต่ดูเหลี่ยมนี้มุมนี้ครับนักชกไทยดูจะ ไม่ได้สูงกว่านะดูจะใกล้เคียงกับทางด้านของอาลีนักชกชาวอุซเบกิสถานครับวันนี้เป็นอุซเบกิสถานก่อนนะ ขยับเข้าหาครับนักชกไทย ขยับอุ้ยนี่ครับเน้นบริเวณช่วงล่างครับเจาะยางไปเจาะยางไปต้นขาซ้าย ขยับเดินเข้าหาครับ ซ้ายไปทีครับนักชกไทย เก๋านะเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ครับอดีตเจ้าของแชมป์ทูนะ ขยับเดินเข้าหาครับแหมดึงหลบง่ายๆชิวๆยังเกาะติดครับแหมยังมั่นใจในความเป็นฝรั่งครับมันต้องแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่แล้ว เกาะติดเกาะติดแถมแหมนี่มีโอ้จังหวะนี้ครับยิงหมัดซ้ายเอาคืนด้วยแข้งไปครับ โอ้ มั่นใจครับแม่มาอยู่เขมรนะ มันนี่ตัวนี้มาอยู่เขมรนะกุนขแมนะ ต้องมั่นใจอ่ะแม่วิชาลึกลับเร้นลับมีมานับพันปีเนี่ยสู้มวยไทยได้แน่มั่นใจมั่นใจ ยิง 1-2 ครับจับนายโอ้กรรมการบัง ลุยกันใหม่ครับเด่นนาโพเป็นฝ่ายเดินแล้วครับพยายามจะสกัดด้วยแข้งขวาครับแข้งขวาอีกทีครับเตะสูงโอ้ยหมัดขวาครับหมัดก็ใช้ได้นะมาริอาลีตัวนี้ หมัดหนักใช้ได้นะฮะคืนด้วยแข้งเหมือนกัน จับในดูเหลี่ยมเข่าฝรั่งเหลี่ยมเข่ากุน เหลี่ยมเข่ามวยไทยใครจะดีกว่าคล้องกระตุกดึง คล้องครับนี่ครับมีขวางหน้าครับนวมอุดจมูกอ่ะนี่แม่เทคนิคมาการแยกครับลุยกันใหม่ครับ เป็นฝ่ายเดินครับนักชกกับนักชกเขมรไม่ใช่นักชกเขมรนักชกฝรั่งหัวใจเขมรครับ เดินเข้าหาครับโดนแข้งกระเด็นมาเลย ขยับเดินเข้าหาครับมาริอาลี ไม่เดินแล้วครับ ออกมาโต้โอ้ยโดนเขี่ยล้มครับง่ายๆครับแม่ โอ้โห ดอกนี้นี่ไม่เจ็บแต่มันเขินครับล้มง่ายๆเลยโอ้ เดินต่อครับทางด้านของนักชกไทยครับสาดแข้งดักไปทีครับ แล้วก็ขยับเข้าหาครับเด่นนาโพต่อย 1-2 เสียบโอ้ยมาเป็นชุดเตะล่างสับบนเสียบเข่าโอ้โหเป็นชุดแม่มันยังไม่จังโอ้ยบินตีดอกนี้ครับบินตีดอกนี้เน้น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  ขวางพยายามจะขวางครับกรรมการเห็นติดข้างเชือกอ่ะแยกลุยกันใหม่ครับ ขยับเดินเข้าหาครับนักชกไทย จังหวะนี้ถอยทางมาลีเป็นฝ่ายเดินบ้างครับมาลีอาลี ไปสูงครับนักชกฝรั่งนักชกชาวอุซเบกิสถานครับแม่จะบอกเป็นเขมรตลอดครับ แกหัวใจเขมรจังหวะเสียบหนึ่งดอกเอ้าเสียบโอ้ยเรียบร้อยครับโอ้โห แม่เต็มเต็มก็ดูพี่เลี้ยงดูพี่เลี้ยงลุกลุกลุกโอ้ไอแลนด์ไปเยอะลุกลุกสิวะ ทำไมไม่โอ้โหคาราวะฮ่องเต้ครับฝรั่งมีคาราวะฮ่องเต้ด้วยลุกลุกไหวนะครับแต่จะชกต่อป่ะแม่ไม่น่าจะชกต่อครับนี่ครับฝรั่งโวยเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับโอ้โหแสดงทีท่าไม่พอใจนะครับ โอ้โหมันเกิดจากอะไรขึ้นครับ โอ้แล้วเหมือนจับประท้วงนะไม่ยอมลงด้วยนะ ดูฝรั่งเอาดูหมอยมองแล้วเอาเรื่อง ดูภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นครับเสียบโอ้เต็มลิ้นปี อ๋อเสียบดอกที่สองครับ แม่เสียบดอกที่สองแกคงมองว่าซ้ำอะครับ แต่ดอกนี้มันเฉียดนะไม่โดนนะ ดอกนี้มันเฉียดไม่โดนนะ นี่ดูนะครับแทงเฉียดไม่โดนนะ ฝรั่งโวยอะไรเนี่ยโอ้โห แม่น่าจะเล่นพวกตัวเองไปเยอะครับโอ้โหแล้วนี่ครับประท้วงกันยาวเลยครับเอาไงต่อกรรมการว่าไงครับนี่ครับ ออกไปนอกเชือกแล้วครับคงจะรีบไปทำอย่างอื่นดีกว่ารีบไปรับค่าตัวดีกว่าจะประท้วงทำไมโอ้โห อ่ะ มาริอาลีก็ลงจากเวทีไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแม่น่าจะเห็นภาพช้าแล้วมันคงจะชัดเจนนะ ว่าไม่ได้ซ้ำ อ่ะจบคู่นี้แล้วอย่าลืมนะมีคู่นะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปไหนนะ โอ้จังหวะนี้แต่สวยงามครับเด้งเข้าเชือกแล้วเสียบเข่าน่าจะโดนลิ้นปี่ครับแล้วดอกที่สองแทงมาเฉียดหัวมันไม่โดนอ่ะ แต่เอาจริงๆนะยั้งได้ก็ควรยั้งนะน้องโอ้โห ไปแทงอย่างนี้นี่จังหวะโดนนี่มันจะเสียค่าโง่นะ โอ้ยั้งได้ก็ควรยั้งนะครับแต่ไม่โดนนะแต่ไม่โดนแต่ถ้ายั้งได้ก็ควรจะยั้งครับเพราะว่ามันดูแล้วถ้าโดนเนี่ยมันจะเสียหายหนักกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นลูกที่ดูแล้วมันจะเหมือนน่าเกลียดไปหน่อยว่ากันตรงๆอย่างนั้นเลย แล้วก็เรียบร้อยครับเด่นนาโพสอธัญลักษณ์ครับเสียบเข่าเข้าลิ้นปี่ของมาลีอาลีนักชกอุซเบกิสถานหัวใจกุนขแมร์ครับเรียบร้อยครับนอนอ้าซ่าคารวะฮ่องเต้เพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับ เพื่อความมันอันต่อเนื่องครับตอนที่คู่นี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรครับจัดขึ้นเมื่อวันที่3พฤศจิกายนปี 2024 หรือตรงกับปีพ.ศ. 2567 ครับที่ประเทศกัมพูชา นักชกไทยของเราครับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองเจอกับมาลีอาลีนักชกชาวอุซเบกิสถาน คู่นี้ชกในพิกัด 63.5 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ มาลีอาลีครับนักชกชาวอุซเบกิสถานหัวใจกุนขแมร์ครับเทปที่แล้วนะชกไปเมื่อราวๆ20 ตุลาอันนี้ห่างมาประมาณ15 วันมั้ง 14-15 วันเนี่ยชกอีกละ ห่างกัน14 วันนี่ก็ชกละเทปที่แล้วแกแพ้น็อกยกแรกนี่นะ ถ้าเป็นเมืองไทยนี่ชกไม่ได้นะแต่เป็นเขมรไม่มีปัญหาถ้าใจยังไหวก็จัดไปโอ้โห มาลีอาลีครับนักชกชาวอุซเบกิสถานที่เพิ่งแพ้น็อกมาเมื่อ10 กว่าวันก่อนนะครับ25 ปีสูง170 เซนติเมตรครับส่วนเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทอง18 ปีเท่านั้นเองครับไอ้หนูไอ้หนุ่ม18 ปีครับสูง173 เซนติเมตรครับ อยากเดินเข้าหาครับมาลีอาลี โยครับยังหาจังหวะกันอยู่ครับแหมยกแรกมันดูเชิงเยอะหน่อยขยับเดินเข้าหาครับขยับแหมไล่ไล่อู้พยายามจะสวนด้วยแข้งครับ โดน 1-2 ไป ทีบ นักชกไทยเป็นฝ่ายถอยครับมาเรียลีเหมือนจะได้ใจครับต่อยตามลำตัวพยายามคืนด้วยแข้งซ้ายครับ ขยับ ยังไม่มีจังหวะออกแข้งนะครับสำหรับเด่นพยัคฆ์มาเรียลีก็ขู่เลยครับขู่เลยครับแม่ดึงหลบแม่ดึงหลบชิวๆดึงหลบชิวๆยกเข้าหาครับนักชกไทย ค่อยๆขยับค่อยๆขยับแม่แต่มันยังไม่มีจังหวะครับ ดึงหลบครับง่ายๆครับ ความแม่นยำยังหาไม่เจอครับตอนนี้ ยิงหมัดไปโอ้โหพยายามจะสวนด้วยศอกครับแต่ยังไม่โดนครับมาเรียลีกลับเป็นฝ่ายเดินนะเตะล่าง จะออกแข้งต่อเนื่องนี่นักชกไทยดึงหลบไปแล้วครับ ขยับเข้าหาครับค่อยๆขยับ โอ้ยจังหวะนี้ครับแม่ดอกนี้นี่ไม่เจ็บแต่เขินครับเสียหลักล้มไปสำหรับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทอง อย่างเดินครับนักชกเขมรถอยมั่งแล้วถอยแล้วสาดแข้งครับโอ้ยครับสาดแข้งแล้วยิง 1-2 ตามเลยนะโอ้โห speed อาวุธนี่ก็ใช้ได้นะมารีอาลีนะเตะสูงครับแม่เตะสูงก็ติดการ์ด ความเร็วใช้ได้นะ speed อาวุธใช้ได้นะแม่ออกไม่เต็มเหนียวครับโดน 1-2 ไป โยกขยับ เป็นฝ่ายได้ต้อนแล้วครับตอนนี้นักชกกัมพูชาครับทีบไอ้นักชกชาวอุซเบกิสถานครับแม่จะบอกเป็นนักชกชาวกัมพูชาตลอดครับแต่จริงๆเป็นอุซเบกิสถานหัวใจกุนขแมร์นะครับ ถึงหมัดซ้ายไปสุดเหยียดครับยังไม่โดนครับแม่คืนด้วยแข้งครับ นี่ครับแม่แข้งคุณมาแข้งผมก็ไป จอยางครับ แกออกจุกจิกแล้วกันครับนักชกชาวอุซเบกิสถานคนนี้ครับ จังหวะนี้เข้ามานี่ผีผามเข้าครับโดนแข้งโอ้จะใช้ท่านี้ครับแม่จะใช้ท่านี้ครับแม่จะใช้ท่าไม้ตายครับกระหังตอกสากโอ้โห ก็ยังไม่โดนครับยังไม่มีอะไรครับ โยกครับเดี๋ยวจะหมดเวลาแล้วครับจะหมดยกแรกแล้วครับ โยกขยับ แม่ยกนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่า ทางด้านของมาลีโอ้ยดอกนี้ครับแม่เสียหลักไปด้วยครับ โอ้โหส่งเข้ามุมอย่างสมบูรณ์แบบก็ต้องบอกครับว่ายกนี้ครับมารีอาลีแม่ออกอาวุธจังหวะการอาวุธดีกว่านักชกไทยอย่างเห็นได้ชัดครับ ก็มาดูครับว่ายกนี้เด่นพยัคฆ์จะแก้ยังไงครับ เดินเข้าหาครับนี่ครับโอ้โหจ้วงไปครับหนึ่งดอกแต่ไม่โดน ออกแนวจุกจิกครับจ่อยางไปครับหนึ่งทีครับ นี่ครับโอ้โหยิงด้วยหมัดซ้าย แม่มารีอาลีเข้ามาแล้วชักโดนแล้วครับอาลีสาดแข้งสูงก็โอ้ยคืนด้วยหมัดเหมือนกันครับ แม่เกมนี่ชักเข้มข้นแล้วถีบแล้วจับโอ้โหจังหวะสองยังโดนถีบเสียหลักอยู่นะครับสำหรับเด่นพยัคฆ์ เด่นพยัคฆ์เดินครับ ขยับโอ้โหนี่แกพยายามจะยิงหมัดขวาสวนตลอดนะครับสำหรับอาลีนะครับ โยกขยับ ซ้ายค้ำแม่โดนเตะจอยางนะครับซ้ายค้ำซ้ายค้ำโอ้ยแข้งพอค้ำปุ๊บนี่นักชกไทยชิงออกอาวุธก่อนเลยนะครับพยายามจะค้ำครับจอยางหนึ่งที แม่เกี่ยวแล้วนี่ครับจิ้มลำตัวไป เป็นฝ่ายเดินครับตอนนี้เดินเต็มสูบเลยนะครับสำหรับไอ้หนุ่มวัย18 ปีเด่นพยัคฆ์ครับจอยางหนึ่งที หรือด้วยหมัดครับยิง 1-2 เอาตบฮุกครับแม่หมัดนี่ออกใช้ได้นะครับมาเรียลีหนักใช้ได้นะโอ้ยคืนด้วยศอกครับเป็นฝ่ายเดินครับโอ้เตะสูงแม่เทิร์นด้วยแข้งขวาดอกนี้ครับได้เสียวเลยแต่มันติดการ์ดอะจอยาง ครับพยายามเดินครับนักชกไทยพยายามจะกดดันไปเรื่อยครับ จ่อยางก่อนนี่ครับโอ้โหจังหวะนี้ครับสาดเอาย่อเอาย่อเฮ้ยโอ้โหมีย่อด้วยโอ้โห แม่ท่าไม่ตายนี่มายังไงครับท่าไม่ตายแกล้งย่อครับ โอ้ฝรั่งบอกไอแกล้งย่อทำไมต้องนับทำไมต้องนับไอโอ้โห จัดไปครับ โอ้โหลุยกันต่อครับแม่มีย่อครับ โอ้โห นี่ครับพยายามจะยิงหมัดครับโดนแข้ง เน้นไปที่แข้งซ้ายครับสำหรับเด่นพยัคฆ์ครับ หาจังหวะสาดซ้ายอีกทีครับแม่เมื่อสักครู่ครับใช้ท่าไม่ตายครับแต่กรรมการไม่รับมุกครับกรรมการนับจริงครับ ขวาไปทีครับ เน้นไปที่ลูกเตะครับคงจะนวดไปเรื่อยๆครับสำหรับเด่นพยัคฆ์ครับโยกไปขยับไปกดดันไปโอ้โหจะสวนด้วยศอกจะสวนด้วยศอกโอ้โห ยังแล้วโอ้โดนขาโดนขาชักนิ่งชักไม่ค่อยดีครับชักโอ้โอ้เอาไงดีครับโอ้ซ้ายซ้ายเบิ้ลครับสองดอกไม่ชักไม่ดีครับ มาลีอาลีชักคิดถึงบ้านแล้วครับตอนนี้ ซ้ายอีกทีครับ โอ้ยืนเป็นเป้าแล้วครับตอนนี้ยิง 1-2 ครับยังมีโต้ครับยังมีโต้บ้าง ค่อยๆเดินเข้าหาครับเด่นพยัคฆ์ค่อยๆเดิน แหมเป็นฝ่ายเดินบ้างครับเป็นฝ่ายขยับเข้ามาครับโอ้เตะหลุดครับดอกนี้ ยิง 1-2 ครับพยายามจะทิ้งหมัดครับ ดึงโอ้ยดอกนี้แหมติดโลเรียกว่าเตะโอ้เรียบร้อยครับโอ้โห ก้นจำเบ้าคารวะฮ่องเต้ครับ อันนี้ล้มจริงครับไม่ได้แกล้งย่อกูก้นจำเบ้าเลยกรรมการนับไปนับไปเอาไงต่อเอายังไงดีเอายังไงไม่น่าจะเอาแล้วครับน่าจะรีบกลับบ้านแล้วครับจบครับโอ้โห ถ้าไม่ตายสายย่อครับโอ้โหนี่ครับแกหมดสภาพเลยครับคุกเข่าคารวะฮ่องเต้ครับ ไม่เคยเห็นฝรั่งคารวะฮ่องเต้มาดูคู่นี้ครับ โอ้จบครับ โอ้กรรมการ นี่ครับ ไม่ต้องเรียกแพทย์สนามมาช่วยปฐมพยาบาลประคองปีกลงจากเวทีเลยครับ โอ้น่าจะพอสมควรครับเตะปุ๊บนี่แกโอ้แกสุดเลยอ่ะ คงจะเป็นดอกที่ไม่ทันเก่งอ่ะเรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับเด่นพยัคฆ์เดชเพชรสีทองครับสาดแข้งเน้นๆเต็มๆครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกมาลีอาลีนักชกชาวอุซเบกิสถานได้ในยกที่2นะครับรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ